ฮัลโหล สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูราเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูราก็จะพาเด็กๆ มาเรียนรู้คำศัพท์กันต่อนะคะใน The Best Kindergarten Book 2 ส่วนจะเป็นคำศัพท์อะไรบ้างนั้นเด็กคะเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆขาเด็กเปิดหนังสือไปหน้า 40 นะคะลูก 40 นะคะมี 4 กับ 0 ก็คือ 40 40 40 นะคะลูก ดูคำสั่งนะคะว่า make lines to match between pictures and words นะคะคำสั่งมีอยู่ว่านะคะลูก โยงเส้นจับคู่คำศัพท์ที่มีความหมายตรงกับภาพนะคะลูกเรามาดูนะคะ ภาพแรกเลย นี่คือภาพอะไรคะ สิงโตนะ สิงโต ภาษาอังกฤษว่า lion lion นะคะ ภาพที่สองก็คือ dog สุนัข dog สุนัข ภาพที่สามก็คือ bird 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 ก็คือนก ภาพที่สี่ก็คือ rabbit rabbit กระต่ายนะคะ ต่อไปค่ะ ภาพที่ 5 ก็คือ monkey monkey ลิงนะคะ เด็กขาอย่าลืมนะคะ เมื่อเด็กทำเสร็จแล้วนะคะ เด็กอย่าลืมระบายสีภาพด้วยนะคะ เป็นการฝึกทักษะการใช้ศิลปะนะคะระบายสีตัวสัตว์นะคะลูกเอาเฉพาะตัวสัตว์พอนะคะกรอบตรงนี้ก็ไม่ต้องระบายก็นะคะ เอาแต่ตัวสัตว์พอค่ะลูกเอาเรามาดูคำแรกเลยนะคะคำแรกคำนี้นะคะอ่านว่า monkey monkey M O N K E Y monkey คืออะไรคะลูก คือลิง ฉะนั้นเด็กก็ต้องโยงจากตรงนี้ไปหาภาพอะไรคะลูก ไปหาภาพลิงนะคะ ภาพลิงอยู่ไหนคะ อยู่นี่เลย เด็กก็โยงมาเลยค่ะ โยงมาหาภาพลิงเลยอยู่นี่เลยค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปค่ะ ภาพที่สองนะคะก็คือ อะไรคะ bird bird B I R D bird นกนะคะ ฉะนั้นนกอยู่ไหนคะ เราจุดสีเขียวตรงนี้เราโยงไปหาภาพนกอยู่นี่นะคะ เด็กก็ลากมาเลยค่ะ โยงมาหาภาพนกเลยนะคะ ต่อไปค่ะคำที่สามก็คือ rabbit rabbit R A B B I T rabbit แปลว่า กระต่าย ฉะนั้นภาพกระต่ายอยู่ไหนคะเด็กขาเด็กก็จุดจากตรงนี้ไปดูภาพกระต่ายเลยนะคะ กระต่ายอยู่นี่ เด็กก็ลากมาเลยค่ะ เด็กขานี่คือกระต่ายนะคะ ต่อไปค่ะคำที่ 4 ก็คือ lion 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 แปลว่าอะไรคะ สิงโต L I O N ก็คือ lion สิงโต เราไปดูนะคะ จากจุดตรงนี้สิงโตอยู่ไหนคะลูก สิงโตจะอยู่ด้านบนนะคะ อยู่ด้านบนให้หนูนะคะ ดูไว้ดีนะคะ จากด้านล่างนะคะ แล้วก็หนูก็โยงจากคำศัพท์ก็ลากขึ้นไปหาสิงโต ต่อไปค่ะคำสุดท้ายก็คืออะไรคะ dog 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 แปลว่าอะไรคะ สุนัข D O G dog สุนัขนะคะ สุนัขอยู่ไหนคะลูก จากจุดสีเขียวหนูก็โยงไปหาภาพสุนัขเลยนะคะ สุนัขก็ประมาณอยู่ตัวที่2หนูก็ลากขึ้นไปเลยค่ะ สุนัขนะคะ สุนัขอยู่ไหนคะ นี่อยู่นี่เลยนะคะ สุนัขนะคะ เป็นอะไรคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เยี่ยมทุกคนเลยค่ะเด็กขา ต่อไปนะคะลูก ต่อไปนะคะหน้า 41 ก็คือ 41 นะคะ 41 หน้า 41 นะคะ เปิดไปเลยนะคะ เรายังอยู่ในเรื่องของนะคะเป็นคำเรียกชื่ออยู่นะคะ เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของอยู่คำนามนะคะ เอามาดูคำแรกดูภาพแรกก่อนนะคะ นี่คืออะไรคะลูก บ้านใช่ไหมคะ บ้านภาษาอังกฤษว่า house house แปลว่าบ้าน ต่อไปนะคะลูก นี่คืออะไรคะลูก คำที่สองก็คือโต๊ะ โต๊ะภาษาอังกฤษว่า table โต๊ะ table โต๊ะ โต๊ะนะคะ ต่อไปค่ะคำที่สามเป็นภาพอะไรคะ เก้าอี้นะคะ เก้าอี้ก็คือ chair chair แปลว่าเก้าอี้ค่ะ ต่อไปคำที่สี่ภาพที่สี่ก็คือ van van แปลว่ารถตู้นะคะ รถตู้ค่ะ ต่อไปค่ะคำสุดท้ายนะคะลูกคำสุดท้ายก็คือคำนี้ค่ะ คืออะไรคะลูก เรือนะคะ เรือภาษาอังกฤษว่า boat boat นะคะต่อไปนะคะดูคำศัพท์ค่ะคำศัพท์นะคะลูกคำศัพท์คำแรกเลยนะคะคำศัพท์คำแรกก็คือนะคะอะไรคะ van van แปลว่าอะไรคะเด็กขา van แปลว่ารถตู้นะคะ สะกดด้วย V A N van van แปลว่ารถตู้ ฉะนั้นรถตู้เด็กก็โยงมาจากคำศัพท์มาหารถตู้อยู่ตรงไหนเอ่ยเราดูมาเลยนะคะ โยงมาเลยนะคะลูกโยงมาเลย รถตู้อยู่ไหนคะรถตู้อยู่ตรงไหนเอ่ยเราก็นะคะอยู่ตรงนี้เลย เด็กก็ลากมาเลยนะคะ ต่อไปคำที่สองนะคะก็คือ chair chair แปลว่าเก้าอี้ค่ะ chair แปลว่าเก้าอี้ C H A I R chair เก้าอี้ เก้าอี้อยู่ไหนคะจุดจากจุดสีเขียวก็มาหาภาพเก้าอี้ อยู่นี่ก็ลากมาเลยนะคะ ต่อไปคำที่สามก็คือ Boat boat B O A T boat แปลว่าอะไรคะลูก แปลว่า เรืออยู่ไหนคะภาพเรือเด็กก็หามาเลยค่ะ เรือจากจุดตรงนี้นะคะ หนูก็ลากมาเลยค่ะ ลากมาเลยค่ะ นี่ภาพเรืออยู่นี่เลยใช่ไหมคะลากมาเลยนะคะ ต่อไปคำที่ 4 นะคะคำที่ 4คำนี้อ่านว่าอะไรคะ house house แปลว่าอะไรคะ บ้านนะคะ สะกดด้วย H O U S E นะคะ house แปลว่าบ้าน เอ๊ะบ้านอยู่ไหนนะ คุณครูเห็นแวบๆเลย เด็กเห็นไหมคะ อยู่ด้านบนนะคะ เด็กก็จุดเลย ด้านบนก็คือนะคะ เด็กก็ค่อยลากขึ้นไปนะคะนี่คือบ้าน เด็กก็ลากขึ้นไปเลย เห็นไหมคะ อยู่นี่เลยค่ะ ต่อไปค่ะคำสุดท้ายนะคะคำสุดท้ายก็คือ table table แปลว่าอะไรคะลูกแปลว่าโต๊ะสะกดค่ะ T A B L E นั่นคือ table แปลว่าโต๊ะนะคะ โต๊ะอยู่ไหนคะอ้าวจุดจากตรงนี้ด้านล่างเลย จากด้านล่างก็ไปดูที่คะโต๊ะอยู่ไหนเอ่ยนะคะ โต๊ะต้องคู่กับเก้าอี้นะคะ เด็กก็ลากลงไปเลยนะคะ ลากไปเลยค่ะไปหาโต๊ะนะคะ นี่โต๊ะอยู่นี่ค่ะ เป็นอย่างไรคะเด็กขาไม่ยากนะคะ เด็กฝึกคำศัพท์นั่นอย่าลืมนะคะลูก เด็กต้องระบายสีด้วยนะคะลูกนะคะ เพื่อความสวยงามของชิ้นงานนะคะแล้วก็ฝึกทักษะความคิดสร้างสรรค์ด้วยนะคะ เด็กจะสร้างสรรค์ยังไงก็แล้วแต่ระบายนะคะ ตั้งใจนะคะ แล้วผลงานเด็กก็จะออกมาดีเลยค่ะเอาละค่ะวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ